เจอกันแล้วนะ ช่อนครึ่งโลขึ้น กับบุษบาออรัส นี่ ออรัสซัดทุกหมาย มันเลยครับ ตีตามร่องสวน เช็คองศาเบ็ดสักหน่อย ฝากด้วยนะครับ แอร์เกียร์สไปรัลคันไอเกียร์ท็อปสเน็คเฮดมิกใส่แอร์เกียร์ WX นะครับ ชุดนี้เหนียวๆเลย สาย PE 2นะครับที่ผมใช้ ฝากด้วยนะครับ New Generation by บุษบา บุษบาออรัส ซัดทุกหมาย